ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิป วิดีโอสั้นๆนะครับ เป็น CBR 500R นะฮะ ก็ วันนี้ก็ จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะฮะ เพราะว่า ไม่ ค่อยอยากจะไปศูนย์สักเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นขาตั้งไว้เรียบร้อย และเดี๋ยวก็จะเตรียมถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบางคนก็อาจจะมองว่าถ่ายศูนย์ดีกว่าแต่ผมคิดว่าผม อยากจะถ่ายเองมากกว่าครับ บางคนอาจจะมองว่าเรื่องของประกันจะขาดนะครับ ก็ต้องยอมรับในกรณีนี้ไปรถเพิ่งซื้อมานะครับป้ายยัง ไม่มีนะฮะ 1,000 กิโลแรกครับ 1,000 กิโลแรกก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเพิ่งจะเตรียมตัว รอถ่ายสภาพรถก็ จะเน่าๆหน่อยแล้วก็มี น้องหมาหนึ่งตัวนะฮะเฝ้าอยู่ที่บ้าน ก็เดี๋ยว ผมก็จะถอดเฟรมแล้วก็ จะถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ แล้วก็จะมีโหลดหน้า ลง1 นิ้วแล้วก็ ตั้งโซ่ แต่ตอนทำอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า อยู่คนเดียวฮะจะทำยากหน่อย ก็เดี๋ยวจะตัดภาพอีกทีหนึ่งตอนที่ ปลดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ขายเพราะเดี๋ยวจะขายให้ดูอีกรอบ โอเคครับผมเจอกัน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ถอดชุดเฟรมออกไปแล้วนะฮะสองฝั่งก็คือฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนู้น แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกองน้ำมันเครื่องนะครับผมก็ได้ปลดไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ขายส่วน ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า นี่นะฮะ ข้างล่าง นี่ฮะ ที่เป็นก้นอ่างนะฮะ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองไขออกนะครับอันนี้ผมจะไขให้ดูนะฮะ เนี่ย หาที่รองครับ ไม่ให้น้ำมันเลอะ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะหามุมถ่ายแป๊บนึง โอเค ได้อยู่ นี่นะครับจะปลดแล้วนะครับ ตอนปลดก็ระวังเลอะมือกันด้วยนะฮะ ปลดยากนิดนึง นี่ฮะ แล้วก็ออก นี่ โอ้โห ดำอยู่เหมือนกันนะครับ พันโลแรก เรียบร้อยฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมัน ออกจนหมดนะครับเสร็จแล้วผมก็จะปลดกรองตรงนี้ออกอีกรอบหนึ่งเพื่อให้น้ำมันในกรองออกมาให้หมดเพื่อเปลี่ยนกรองใหม่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัดภาพ ไปตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่กรองไปเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะกรองใหม่ ใส่ไปเป็นกรอง Honda แท้นะครับซื้อมาจากศูนย์ ก็ เตรียมตัวใส่น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้ก็จะเป็น เชลนะครับ สังเคราะห์ 100% นะฮะ เบอร์10 40ครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้10 30 10 40 10 50แต่ผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์10 40นี่ฮะ แล้วก็ ผมก็จะ เติมตามที่คู่มือเขาบอกนะครับ ว่าถ้าเปลี่ยนกรองด้วยก็ให้ใช้เป็น 2.7 แต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องก็ใช้เป็น 2.5 นะครับ ก็ตามคู่มือเลยครับ ก็เติมไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะ ลิตรที่2ผมไม่มีที่ตวงนะครับผมจะใช้กะ ด้วยสายตานะครับ ประมาณเอานะครับ อันนี้กะด้วยสายตานะครับ ไม่มีที่ตวงครับ อีกนิดนึงครับ โอเค โอเคครับ ก็จะ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อย ก็ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองฮะกับ CBR 500 ตัวนี้ ก็เดี๋ยวตอนนี้สภาพยังเละอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ มาถ่ายอีกครั้งตอนที่ล้างเรียบร้อยแล้ว จะถ่ายให้เห็นอีกทีหนึ่งว่าโหลดหน้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้ว ตั้งโซ่ไปแล้ว จะดีขึ้นแค่ไหนฮะ โอเคครับผม